เลขสามแล้ว
เป็นไงคะคือเลขสามความรู้สึก
คือจริงๆงานงานวัน ผมจัดวันที่สิบ
อ่า
เป็นงานแบบว่าการกุศลครับแล้วก็เรียกพี่ๆมูลนิธิกระจกเงามารับของบริจาคแล้วก็เราก็เปิดบัญชีรับเงินสดแล้วก็มอบให้เขาวันนั้นได้ยอดประมาณแสนสี่กว่า
อืม
กว่า
เรียกว่าปีนี้มีความพิเศษกว่าปีอื่นที่ผ่านมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเหตุผลแรกก็คืออายุสามสิบเหตุผลที่สองคือเราเพิ่งเปิด clan เนาะเรามีแฟนคลับเรามีแคนนี่เราก็อยากพาแคนนี่มาทำบุญด้วยกันแล้วก็กิจกรรมวันนั้นก็เหมือนเป็นการ fulfill fulfill ตัวเองเราชอบเตะบอลเราชอบเล่นดนตรีเราก็จัดวันนั้นเลย
เอออ่ะแล้วใครมาเตะบอลกับเราในงาน
แฟนคลับกี่คน
โอ้โห เยอะมากมี
แสดงว่าเยอะจริงนะเยอะเยอะจริง
โซ ให้ผมไล่ยังไงอะ
เออ
แคร์แก๊ป ริว
ทั้งช่องไหม
พี่เต้ ตีพี่ยูโดโอ้โหเยอะเยอะมาก
อ๋อ
เออเอาไม้ไม้เยวกไว้ก่อน
ครับมายมกมายมกมายมกไม่ใช่หนีรอหรือ
เออเราลื้อเราลื้อ
เออ ถือว่ามันเป็นงานวันเกิดที่สนองนีดตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
เออ
สนอยตัวเอง
แฟนคลับประมาณประมาณกี่คนครับวันนั้น
ประมาณประมาณร้อยกว่าครับผมประมาณร้อยกว่า
ถือเป็นการรวมตัวแฟนคลับเยอะที่สุดเลยป่ะรอบนี้แบบ
ไม่ไม่ครับตอนตอนแฟนมีเยอะกว่าแต่วันนั้นด้วยที่แบบสนามสนามบอลเดินทางยากแล้วก็แบบน้ำท่วมก็เลยแบบบางคนก็อาจจะแบบเดินทางลำบาก
เออ
แฟนคลับเปย์เยอะไหมคะตอนนั้น
เยอะเยอะผมเกรงใจมากเลยจริงๆคือ ตั้งใจอยากจะจัดงานนั้นนะเพื่อขอบคุณพวกเขาที่แบบทั้งปีเขาซื้อของอะไรมาให้ตลอดมาทุกทุกงานมีตมาอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็เลยแบบว่าเป็นงานแบบอยากให้ทุกคนมาเจอกันเข้าฟรีเลยแล้วผมก็แบบ ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ใช่ครับอยากอยากแบบ
ลงทุนเอง
จัดกิจกรรมให้พวกเขาด้วยแล้วก็สนองนี้ตัวเองด้วย
อืม
แล้วแล้วแล้วเขาเปย์กลับเรายังไง
ไปอีกอย่างหนึ่ง ก็ให้ของขวัญครับมันมีงานสองงานติดติดกันก็จะมีบางส่วนเขาให้ผมแล้ววันที่สี่ แล้ววันที่สิบเขาก็จะเอามาให้อีกบางส่วนอย่างเงี้ยก็รู้สึก
ถ้าคิดถ้าคิดเป็นตัวเลขนี่แบบว่าเจ็ดหลักเลยไหมคะที่เป็นแฟนเปย์
เจ็ดหลักนี่เท่าไหร่ครับพี่
ล้านหลักล้านหลักล้าน
โอ้ไม่ น่าจะไม่น่าจะไม่ขนาดนั้นน่าจะไม่ขนาดนั้น
ภูมิใจไหมคะถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่แบบมันพิเศษเพราะว่าแฟนคลับเยอะขึ้น
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจตรงที่แบบเราสามารถเราสามารถรวมตังค์รวมคนมาทำบุญกันได้แบบเยอะขนาดนี้เป็นการทำบุญที่แบบ คนเยอะที่สุดที่ผมเคยทำแล้วกัน
อืมอืม
ครับทำกับคนเยอะที่สุดที่เคยทำ
แต่ว่านอกจากนี้แล้วจะมีความพิเศษ photobook
อ่าใช่ครับก็คือเป็น photobook ที่แบบเล่มแรกจริงๆของผมเลยแล้วก็ มีโอกาสได้คุยกับพี่ไม้พี่ไม้เขาเป็นช่างภาพของ photobook เล่มนี้เราก็คุยกันว่าอยากถ่ายมาเป็น mood ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้มีโอกาสแบบ เสนอเราชอบ
อืม
mood แบบนี้ชอบแบบฟิล์มฟิล์มชอบแบบ dark dark มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณกี่
ก็ได้
ประมาณกี่ลุคคะ
โอ้โหเยอะ
เออ
มีแบบผมแอบ spoil ไปแล้วในในทวิตเตอร์น่าจะเห็นบ้างแล้วครับน่าจะประมาณแบบโหละเก้าสิบ look ได้เลยแล้วก็ location ก็ไม่เหมือนกัน
เอออันนี้คือการ pre-order
ใช่ครับ
เออมันเรียบร้อยอะไรไงจะออกมาเมื่อไหร่คะ
ก็จะมีสุ่ม สองร้อยคนครับจะได้อ๋อมีห้าสิบคนแรกประกาศไปแล้วคือคนที่ซื้อไวที่สุด
อืม
แล้วอีกที่เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบคนจะสุ่มเข้ามามีสิทธิ์ fansign ครับผม
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าของ
Cozy Day มันได้มาจากการถ่ายวันที่สองผมถ่าย photobook สองวันวันแรกถ่ายในสตูครับวันที่สองถ่ายแบบในบ้านก็จะย้ายมุมไปเรื่อยๆแล้วมันมันให้บรรยากาศแบบรู้สึกอบอุ่นเหมือนเราแบบอยู่บ้านแล้วพาทุกคนแบบพาไปดูมุมครัวนะมุมห้องแต่งตัวมุมเราทำงานอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าชอบคำว่า cozy อยู่แล้วด้วย แล้ววันนั้นก็แบบฝนก็นิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับชื่อนี้
มันจะมีมันจะมีลุคที่ทำให้แบบแฟนๆวู้อย่างนี้ไหมครับ
ดีใจเอง
มี มีห้องน้ำ
โอ้
โอ้
ย
จริง
โอ้
เธอไปทำอะไรในห้องน้ำ
อาบน้ำ
โอ้
หรอ
ใช่แล้วก็มีที่นอน
โอ
เธอ้จะ photobook ในห้องน้ำอาบน้ำคือเธอไปทำท่าอาบน้ำในห้องน้ำ
อยากรู้ใช่ไหมพี่โซ
เออ
ซื้อ
ฉัน F เลย
F เลย
ฉันอยากดูภาพ
เข้าเลยครับเว็บไซต์ จ๊อบบี้จ๊อบ ดอท คอม ครับเข้าไป pre-order กันได้นี่เป็นไงขายของเก่งไหม
เออ เออ
แสดงว่าจะได้เห็นแบบว่าซิกแพคของคุณจ๊อบใน photobook เหรอคะ
ไม่รู้ต้องไปซื้อ
เออตอนนี้ใกล้หมดหรือยังคะหรือยังไง
อ่าเป็นไง ตอนนี้ ตอนนี้สิทธิ์เดี๋ยวจะประกาศว่าครบวันที่วันที่ยี่สิบสองถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ค่อยชัวร์เรื่องวันต้องถามต้องถามมาวิ่งทำงาน
อ่า
pre-order
ใช่ครับ
เออ pre-order ถึงสิบแปด
ใช่ครับแต่ประกาศ
เออ อ่ะพูดใหม่พูดใหม่
รายชื่อ
pre-order ถึงสิบแปด
ครับผม pre-order ได้ถึงวันที่สิบแปดกันยายนครับผมเมื่อกี้ตัดออกนะพี่นะเมื่อกี้ย้อนไปเลยครับผมก็สามารถ
เออ เออ เออ
pre-order ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบแปดกันยายนครับ